สวัสดีจ้า วันนี้มาออกกำลังกายก็เจอคุณน้องเพื่อนกันจ้ะนี่เขาไปขายของในตลาดแล้วคนขยันเนาะเขาเกี่ยวหญ้าให้วัว นี่คนขยันมาก
ขยันทั้งทั้งคนทำคลิปด้วยนะคะ
จ้าเนี่ยสวยด้วยนะ สวย
วันนี้
แม่ค้าสวยมากเลยวันนี้
แม่ค้าสวย
จนจนคุณพี่จำไม่ได้เลยนะเขาสวยสวยมาก
เดี๋ยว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 ชมอย่างนี้เดี๋ยวก็มีแถมหรอกเด้อเนี่ย
เนี่ย <laughs> เขาก็ขายของอยู่ตลาดด้วยเด้อ
แม่ค้าใจสลายแล้วโดนโดนชมนะคะแม่ค้าใจสลายแล้ววันนี้
เออ นี่ <laughs>
โดนโดนอาเจ้มาชมแต่เช้าเลยแล้วก็
อาเจมาชมแต่เช้า
เห็นไหมคะเนี่ยเห็ดกำลังงามนะคะ
เนี่ย เห็ดกำลังงาม
สนใจก็ติดต่อแม่ค้าได้นะคะขายประจำอยู่ที่หน้าอ่าร้านสยามพันธ์นะคะที่อำเภอปราสาทของเราตลาดตลาดใกล้ๆบขสนะคะ
เออ เออเออเออ อืม
ฝั่งทิศเหนือบขส
เออ
ยังไงก็แวะนะคะแวะแวะไปอุดหนุนได้นะคะชื่อคุณพี่สุขใจนะคะค้าเห็ดบ้านลำพูค่ะ
โอ้ <laughs> อ่า บ้านลมพุก
ยินดีต้อนรับนะคะ
<laughs>
สมาชิกทุกท่านเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ อันนี้
อันนี้ทั้งทั้งทั้ง
อันนี้แวะซื้อได้นะคะแวะซื้อ
อันนี้ทั้งแจกทั้งแถม
<laughs> ทั้งแจกทั้งแถม
ทั้งแจกทั้งแถมนะคะวันนี้ขาย
อันนี้ อันนี้เรามาเจอกันเราเฮฮามากเลยนี่ เนี่ย พอพอนักเขาก็มาเกี่ยวหญ้า นี่คุณพี่ท่านนี้ก็ขยันจัง ขยันมาก ส่วนพี่ดาวก็มาออกกำลังกายนี่ เออ อันนี้ทั้งแจกทั้งแถมเนาะ
อันนี้ทั้งแจกทั้งแถมนะคะ
จ้า
อันนี้อันนี้อันนี้
พอพอเขาขายเห็ดเสร็จเขาก็จะไปเกี่ยวหญ้า
ไม่จริงๆแล้วจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเรารับประทานเห็ดสามอย่าง ก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มอ่าคุณภาพเนาะ
อืม
ของของเห็ดด้วยแล้วก็
อืม
แล้วคนที่เอาไปรับประทานก็จะเขาเรียกว่าเห็ดสามอย่างก็จะเป็นยา
อืม
ซึ่งยารักษาร่างกายเราอะเนาะมันจะมีภูมิเขาเรียกว่าถ้าทานเห็ดสามอย่างก็จะมีภูมิคุ้มกันในตัวนะคะ
อืมจ้าจ้าจ้า ภูมิภูมิเออ เออภูมิคุ้มกันที่ดีอืมเพื่อนๆเนี่ย
อันนี้ สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะ
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
บ๊ายบายจ้า
นี่แม่จะนี่นี่